เสียงดังๆให้กับคนที่จะขึ้น stage ของเราตอนนี้นะครับผมนะฮะ แน่นอนครับทุกท่านครับ ดังๆให้กับต้าห์อู๋ครับผมนะกับออฟโรด
สวัสดีค่ะต้าอูและออฟโรด คุยสักนิดหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุยสักนิดหนึ่งมาเชียร์ใครลูกวันนี้ รอเชียร์ใคร
ผมเหรอต้องเชียร์พี่อูอยู่แล้ว
อ๋อ อ้า
อ่า
ว แล้วถ้าออฟโรดเชียร์พี่อูแล้วพี่อูเชียร์ใครล่ะลูก
เชียร์ออฟโรดครับ
เอ อแค่นี้แหละพี่อยากได้แค่นี้ขอบคุณค่ะ อยากได้แค่นี้จริงๆ